ที่มันลอยใช่ไหม
ทำงานทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับ แล้วก็ อย่างน้อยคืนคืนผิวการจราจรกลับมาแล้วส่วนเขาก็จะไปทำงานซ่อมแซมความเสียหายอะไรก็ก็ ข้างล่างก็ ก็ว่ากันไป ผู้จัดการโครงการท่านก็บอกว่าตรงนั้น ประมาณไม่เกินสองสัปดาห์ ในสายตาของผมเองในฐานะที่เป็นเป็นนายช่างมาก่อนด้วยก็ก็ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องมีเหตุมีผลอธิบายได้นะครับ